เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์เดียวผู้ชาย สมมุติว่าเราต้องการ output ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ชายเขาอาจจะใส่ไปร้อยแต่ด้วยความเป็นผู้หญิงก็ต้องบอกเราต้องใส่มากกว่านั้นเพื่อให้ได้ output เดียวกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ ชนาพรรณ จึงรุ่งเรืองกิจนะคะ รองประธานกลุ่มบริษัทไทยซัมมิตค่ะ กลุ่มบริษัทไทยซัมมิตของเราก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รายใหญ่นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีธุรกิจของศูนย์บริการรถยนต์ฟอร์ดด้วยค่ะ ผู้บริหารหญิงในอุตสาหกรรมยานยนต์เหรอ ก็ต้องบอกว่ากดดันเนอะ แต่ว่าเนื่องจากว่าทำงานมาก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนนี้ก็เรียกว่าเลยจุดที่กดดันมาแล้วค่ะ คือต้องบอกว่าเป้าหมายของความสำเร็จหรือว่าการพิชิตความสำเร็จเนี่ยเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นก็ต้องยอมรับว่าเป็นวงการของผู้ชาย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องวิริยะอุตสาหะ basic ของการจัดการการผลิตเนี่ยเขาจะว่า input ผ่าน process เท่ากับ output หรือว่าผลลัพธ์ ซึ่งถ้าเราใช้สูตรนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นผู้หญิงเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์เดียวกับผู้ชาย สมมุติว่าเราต้องการ output ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้ชายเขาอาจจะใส่ไปร้อยแต่ด้วยความเป็นผู้หญิงก็ต้องบอกเราต้องใส่มากกว่านั้นเพื่อให้ได้ output เดียวกัน โดนลองของเหรอ โอ้บ่อยค่ะ <laughs> ไม่ได้รู้สึกอะไร เราคิดว่าการลองของเป็นเรื่องปกติ แล้วการที่เราผ่านจุดพวกนั้นมาได้จนถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าทำให้เราเข้มแข็งขึ้นค่ะไอ้เรื่องของความท้อแท้เนี่ยการทำงานก็อาจจะมีเหนื่อยมีท้อ แต่ว่าเราก็ใช้หลักการว่าท้อแต่ไม่ถอย อาจจะมีเหนื่อยบ้าง แต่ว่าก็โอเคพักมันรุ่งขึ้นขึ้นมาก็เราก็ทำงานต่อแล้วก็พอดีมีอุบัติเหตุที่ขาด้วย ต้องเรียกว่าทำกายภาพอยู่เป็นปีใส่ส้นสูงไม่ได้ สุขภาพก็คือไม่ดี หลังจากนั้นน่ะก็เป็นจุดที่ทำให้เราหันกลับมาแล้วก็ดูแลตัวเอง มันทุกวันนี้ก็ไม่ว่างานหนักแค่ไหนเนี่ยก็ยังจะเจียดเวลา เราก็จะต้องเออออกกำลังกายเข้าฟิตเนส หรือว่าเออไปวิ่งสายพานบ้าง แล้วก็งานอดิเรกก็ยังตีกอล์ฟอะค่ะ เล่นกับลูกช้อปปิ้ง <laughs> ก็ทั่วไปในบทบาทของความเป็นคุณแม่ รถที่เหมาะกับผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็น working woman ส่วนใหญ่ก็จะเชียร์ให้เป็น เอส ยู วี เนาะอาจจะเป็นลักษณะที่รถสูงหน่อย แล้วก็จุของได้เยอะหน่อย เพราะว่าเอาจริงๆผู้หญิงก็ไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์แบบไหนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสัมภาระเยอะนะ ผู้หญิงแฟชั่นก็อาจจะรองเท้าเยอะ ผู้หญิงสายออกกำลังกายก็อุปกรณ์ออกกำลังกายส่วนใหญ่ก็ชิ้นใหญ่ๆถูกไหมคะมันก็ก็จะแนะนำว่าให้เป็นรถที่ใช้ในเรื่องของการเก็บสัมภาระได้เยอะ ต้องบอกว่าการขับรถคันใหญ่ๆหน่อยจริงๆดีมากเลยเพราะเราสามารถเกเรได้เลยขับไม่ดีก็คนอื่นกลัวเราไม่ใช่เรากลัวคนอื่นนะคะก็จะแนะนำเป็น เอส ยู วี ต้องบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยความทุกข์ใจอย่างหนึ่งก็คือพอเลิกงานแล้วไม่จบกลับบ้านแล้วมันก็ยังคิดอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะทำ work life balance ได้ดีในส่วนของเจ้าของกิจการเนี่ยก็ต้องพยายามเลิกงานหรือว่าจะนอนเนี่ยก็ต้องตัดเรื่องงานออกให้ได้ให้หมดแล้วก็พยายามคิดเหมือนเหมือนคนทั่วไปว่าพรุ่งนี้เริ่มใหม่ ไม่งั้นก็อาจจะเกิดอาการอยู่กับครอบครัวแล้วยังเครียด หรือว่าถ้าเห็นผู้บริหารถ้าไป survey หลายๆท่านเลยนอนไม่หลับ เราจะสนุกกับการทำงานได้อย่างไรเหรอคะไม่ใช่หลายคนในทางเป็นจริงที่เราจะเลือกทำในสิ่งที่เรารักได้ แต่ว่าเมื่อคุณเลือกไม่ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้ชีวิตดีก็คือว่าไหนๆคุณก็ต้องทำสิ่งนี้แล้ว คุณก็ลองรักในสิ่งที่ทำดูไง